สวัสดีครับ กลับมาพบกับกิจกรรมดีๆนะครับ กิจกรรม BEAT FIT นะครับ หรือว่าตรวจสมรรถภาพร่างกายนะครับ เราก็จะมาดูความฟิตของสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ทุกท่านสามารถมาตรวจแล้วก็มา test กับเราได้เลยนะครับ เราก็จะมีทั้งหมด 12 ฐานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายแต่ละฐานให้ทุกคนได้รู้ว่าเราจะ test ส่วนไหนกันบ้างนะครับ ฐานแรกนะครับ ฐานที่ 1 ก็จะเป็นวิ่งนะครับ วิ่งรอบเวทีมวยนะครับ ความยาวทั้งหมด 28 เมตรนะครับผม สำหรับฐานที่2นะครับ ก็จะเป็นความคล่องตัวหรือว่าความไวนะครับ โดยการวิ่งแตะกรวยนะครับ วิ่งใช้ความเร็วและความไวภายใน1นาทีนะครับ เราจะกำหนดทั้งหมด7รอบนะครับ วิ่งไปกลับนะครับ ก็จะใช้ความไวความว่องไวความเร็วการสปริงข้อเท้านะครับ ฐานที่3นะครับก็จะเป็นการกระโดดไกลนะครับเราก็จะวัดกันว่าคุณจะมีข้อเท้าที่แข็งแรงไหมแล้วก็สปริงได้ไกลแค่ไหนนะครับสำหรับฐานที่3ครับ ฐานที่4นะครับก็จะเป็นการ push up นะครับ หรือว่าดันพื้นนะครับ ก็จะแบ่งแยกผู้ชายผู้หญิงครับ ผู้หญิงอาจจะเป็นต้องตั้งเข่านะครับ แล้วยกส้นเท้าขึ้นครับ ส่วนผู้ชายก็จะเป็นขาตรงครับ หลังตรงแล้วดันพื้นนะครับ วัดกับเนื้อหน้าอกครับภายใน1นาทีครับ เราก็เอาจำนวนที่มากที่สุดนะครับ ครับสำหรับฐานที่5นะครับ ก็จะเป็นการทดสอบกล้ามเนื้อส่วนกลางของหน้าท้องนะครับ โดยการ sit up นะครับผม ก็จะจับเวลาเหมือนเดิมครับ1นาทีครับ เราก็จะเอาจำนวนที่มากที่สุดครับ ว่าเราจะดูว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องมีความแข็งแรงทนทานแค่ไหนครับ สำหรับฐานที่6ก็ยังอยู่ที่หน้าท้องครับ เราจะทดสอบหน้าท้องด้านล่างนะครับ โดยการ นอนตัวตรงนะครับ เอามือจับที่เวทีนะครับ แล้วก็ยกขาขึ้น แตะที่มุมเวทีแล้วก็ปล่อยลงขาติดพื้นแล้วยกไปใหม่นะครับ ภายใน1นาทีนะครับ เราจะดูว่าเราจะมีหน้าท้องด้านล่างที่แข็งแรงแค่ไหนนะครับ ครับสำหรับฐานที่7นะครับ ก็จะเป็นฝึกความ balance ของตัวนะครับ โดยการ balance ของตัวนี่คือเราจะยืน ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ และยกมือขึ้นนะครับ แล้วก็หลับตานะครับ เราจะดูว่าการทรงตัวของคุณจะมีความ balance แค่ไหนครับ ท่านี้ครับฐานที่7ครับผม ครับสำหรับฐานที่8นะครับ ก็จะเป็น leg lunge นะครับผมเราก็จะทำกันที่1นาทีนะครับ เราก็จำนวนที่มากที่สุดครับ เราจะมาดูว่าเราจะมีกล้ามเนื้อช่วงขาเนี่ยมีความแข็งแรงแค่ไหนครับ ฐานที่9นะครับ ก็จะเป็นทดสอบกล้ามเนื้อขาเหมือนเดิมนะครับ โดยท่า squat นะครับ1นาทีครับ เราก็จำนวนมากที่สุดนะครับ ว่าคุณจะ มีความแข็งแรงของขามากแค่ไหนครับ ภายใน1นาทีครับผม ครับสำหรับฐานที่10นะครับ ก็จะเป็นทดสอบกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ โดยการ จับดัมเบลต่อยครับ speed หมัดครับ เราก็จะดูที่ความอึดของหัวไหล่ว่าเวลาเรา speed 1นาที คุณจะมีความอึดแค่ไหนนะครับ โดยช่วงบนเราใช้ทดสอบนะครับ เรามาดูว่า1นาทีคุณจะมีความอึดหรือเปล่าครับ ในฐานที่10ครับ ครับสำหรับฐานที่11นะครับ ก็จะเป็นทดสอบทุกส่วนของร่างกายนะครับ กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายโดยท่า burpee นะครับผม ก็จะอยู่ที่1นาทีครับ แล้วก็จำนวนที่เยอะที่สุดเหมือนกันครับ burpee นะครับ1นาที เราจะดูว่าคุณจะมีความอึดและแข็งแรงแค่ไหนของการทดสอบฐานที่11ครับ ครับสำหรับฐานที่ 12 นะครับก็เป็นฐานสุดท้ายนะครับ เราก็จะวัดความอ่อนตัวนะครับ การวัดเราก็จะนั่งลงนะครับ นั่งลงแล้วก็จะมีอุปกรณ์ในการวัดนะครับ แล้วก็ก้มให้ได้มากที่สุดนะครับ เราก็จะดูว่าคุณจะมีความอ่อนของตัวมากแค่ไหนครับ ในฐานที่ 12 ครับ ทั้งหมดนะครับก็มีทั้งหมด 12 ฐานนะครับ ก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ก็สามารถมา test แล้วก็มาตรวจสมรรถภาพร่างกายหรือว่ามาทดสอบกันได้นะครับ การทดสอบเราก็จะมีครูดูแต่ละฐานนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับมา test กันนะครับ เราจะได้รู้ว่าร่างกายของคุณมีความแข็งแรงและความพร้อมแค่ไหนในการออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันได้นะครับ กับกิจกรรมดีๆ BEAT FIT นะครับ Set Body เช็คฟิตเช็คพร้อมครับผม